สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่สวนทุเรียนเหมือนเดิมครับ สวนทุเรียน โคราชครับโคราชภาคอีสานครับ ตัวนี้ก็ปี กว่าๆครับนี่ปี2 เดือนครับ จะมาบอกเคล็ดลับครับพี่น้อง ครับ นี่ครับนี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ผมก็ได้ปล่อยไป ตามน้ำครับ ปล่อยไปตามน้ำเลยครับ ก็เดือนละครั้งนะครับหรือว่า2 เดือนครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ปล่อยไปตามน้ำครับ ปล่อยไปในถัง ใหญ่เลยครับใส่ถังใหญ่ปล่อยไปเลยครับ ก็คลิปที่ปล่อย วิธีที่ปล่อยก็ผมได้ทำคลิปลงไปแล้วครับ ไปตามชมย้อนหลังก็ได้ครับ ในช่องของผมนะครับ ก็จะมาบอกประโยชน์ของมันครับประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้นะครับนี่ ประโยชน์ก็คือนะครับ ช่วยลด ร่างสารเคมีในดินนะครับ ช่วยลดร่างสารเคมีในดินนะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ช่วยตรึงไนโตรเจนนะครับ ตรึงไนโตรเจนให้ดินนะครับให้นาดินครับ ทุเรียนก็สวยงามครับ แตกยอดดีครับ แตกยอดดีนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูต้นอื่นๆด้วยครับ ไปครับไป ก็อาจ จะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับเนาะก็อยากจะมาแบ่งปันครับ แบ่งปันกันครับ แล้วคลิปหน้าจะมาบอกวิธีทำครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเนาะ ทำยังไงให้แดงไวครับให้แดงไวแดงแป๊ดเลย ครับผม นี่ครับนี่ ตัวนี้10 เดือนครับแต่ตัวนี้ครับ ก็ปลูกไม่พร้อมกันนะครับเนาะคนทุนน้อยครับ ซื้อมาปลูกทีละนิดทีละหน่อยครับ ทีละ5 ต้น 10 ต้นครับแล้วก็ไม่พร้อมกันครับแต่นี่ตัวนี้10 เดือนครับนี่10 เดือน ก็รักษาความชื้นในดินได้ดีครับหญ้า แล้วก็จะมาตัดหญ้าใส่ปุ๋ยครับคลิปต่อไปครับ นี่ครับ คนงบหน่อยนะครับเนาะเกษตรกร ทำไปครับทำไปเรื่อยนะครับ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไว้ก่อนครับ นี่ครับนี่แตกยอดสวยงามครับ แตกยอดสวยงาม จุลินทรีย์น้ำเต้าเขาใช้ได้ครับจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆใช้ได้หมดแหละครับไม่เป็นอันตรายต่อพืชครับ ครับ ก็รดน้ำอยู่ครับนี่ พาพี่น้องมาชมกันครับ ก็กดติดตามให้ กำลังใจกันด้วยเด้อครับเลย อย่ามาแบ่งปันครับบอก สิ่งที่ดีๆครับให้ชาวสวนทุเรียนได้รับรู้ครับได้เอาไปปรับใช้ในสวนเจ้าของครับ อาจจะเป็นแนวทางครับ อาจจะเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ๆนะครับอย่างเรา ช่วยกันแบ่งปันครับ จะได้ประสบผลสำเร็จด้วยกันครับ นี่ต้นปี3 เดือนหรือปี4 เดือนครับจำไม่ได้ครับ ครับผม ก็ต้องบอกก่อนว่าครับ ไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับไม่ใช่ปุ๋ยนะครับนี่ไม่ใช่ปุ๋ย มันจะเป็นตัว ปรับสภาพดินครับ ช่วยปรับสภาพดินได้ดีเลยครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราครับ ครับ เป็นตัวปรับสภาพดินแล้วก็ ช่วยตรึงไนโตรเจนครับ แล้วก็ปลดปล่อยปุ๋ย ที่อยู่ในดินครับที่มันบล็อกกันอยู่ครับ ปลดปล่อยปุ๋ยในดินได้นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็จะช่วยย่อยสลายนะครับย่อยสลายไอ้จุลินทรีย์ ย่อยสลายตัวที่ไม่ดีครับ จุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีนะครับเนาะ แล้วก็ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ให้กลายเป็นปุ๋ยนะครับ ประโยชน์เยอะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราครับ นี่ก็ต้นปีกว่าๆครับนี่ ทุเรียนปีกว่าๆครับ แล้วก็จะมากำจัดหญ้าครับก็ใส่ปุ๋ยกันครับ คลิปต่อไปครับ กันวันนี้มาบอกประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์มากมายครับ ก็อยากมาแบ่งปันครับพี่น้อง ปลูกทุเรียนด้วยกันครับชาวสวนทุเรียน หรือว่าชาว เกษตรกรครับ ทำง่ายๆครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำง่ายๆครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำให้ดูครับ วิธีการทำยังไงครับ ครับทุเรียนผม โทษครับ ตกทะลุ ครับนี่ แต่ก็สวยงามครับ ประมาณปี3 เดือนครับนี่ปี3 เดือน ปี3 เดือน4 เดือนนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับอากาศ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วยได้ครับ ช่วยปรับสภาพอากาศได้ครับสำหรับพืช สำหรับทุเรียนครับ สวยงามครับ <coughs> แตกยอดดีมากครับแตกยอด วันนี้ก็มารดน้ำครับ แตกยอดสวยงามครับนี่ ก็ฝากติดตามครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ดูครับ ทำง่ายๆครับ มาทำยังไงครับ ใส่ อะไรดา นะครับเนาะ ประโยชน์มากมายครับจุลินทรีย์ปล่อยมาตามน้ำแบบนี้นะครับนี่ แต่วันนี้ผมไม่ได้ปล่อยครับ ก็คลิปที่ปล่อยไปก็ตามไปดูครับคลิปย้อนหลังของผมครับที่ทำก่อนๆมาแล้วครับ ก็ฝากติดตามมาด้วยครับ เกษตรกร ชาวสวนทุเรียนครับ ก็ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ